ป้าก็ถักมาได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ เรียบร้อยเป็นตัวแล้วนะ เป็นตัวกระเป๋าแล้ว ทีนี้ป้าก็จะถกจบแถวแล้วก็ทำสายกระเป๋านะคะ ส่วนสายกระเป๋าเนี่ยป้าจะเพิ่มเส้นไหมเข้าไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่ถักใช้4พายก็เพิ่มเข้าไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ ของป้าใช้3พาย2เส้นป้าก็จะเพิ่มเข้าไปอีก2เส้นนะ เราก็แทงจบที่เดิมค่ะ ตรงเนี้ยหลักที่2เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้โซ่3โซ่2ลงหลักที่2เนี่ย ลงไปเหมือนเดิม แล้วก็จะทำท่าเหมือนจะจบแถวนั่นแหละ แต่ว่าป้าจะเอาไหม อีกเส้นหนึ่งเติมเข้าไปนะคะจะทำสายกระเป๋า แล้วก็เดี๋ยวป้าพับดูก่อนว่าหลักมันตรงกลางไหม มันไม่ค่อยตรงกลางเท่าไหร่ป้าก็จะเลื่อนมาอีกหลักหนึ่งนะคะ ดึงรอหอขยับมาอีกหลักหนึ่ง แล้วก็ถักโซ่ไปค่ะ ถักโซ่ไปความยาวเท่าที่ เราต้องการนะ ป้าก็จะเก็บปลายเชือกไปด้วยเลย ก็ถักโซ่ไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ จนได้ความยาวของสายกระเป๋านะคะสาย ไปวัดมาแล้วทุกคน 44 นิ้วครึ่งนะคะ 44 นิ้วครึ่ง คือป้าถักนะป้าไม่เคยวัดสักทีป้าก็กางแขนออกสองข้างเอาให้มันพอดี <laughs> เพราะว่าถ้าทำยาวเกินไปอ่ะจะเห็นแบบพอไหมพรมมันคลายตัวน่ะ จะเห็นคนซื้อกระเป๋าพวกนี้จะมัดไว้ตรงบ่าเห็นไหมจะชอบมัดเป็นปมไว้ตรงบ่าหมายความว่าพอ ไหมพรมมันคลายตัว มันจะยาวเกินไปทุกที ทุกคนส่วนใหญ่มันจะยาวเกินไปนั่นแหละป้าก็เลยทำให้มันตึงๆไว้ก่อน คือกะว่าเดี๋ยวพอมันคลายตัวแล้วมันจะพอดีอะไรประมาณนี้แหละ ก็ใช้มือตัวเอง ใช้แขนสั้นๆตัวเองละกลาง ก็ลองไปวัดมาได้ 44 นิ้วครึ่งนะคะ พอได้ความยาวของสายกระเป๋ามาแล้วนะคะ ป้าก็จะมาแทงด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวเอาห่วงขึ้นมา มาจบนะคะ จบกระเป๋า แล้วก็โซ่หนึ่งปิดไว้อีกทีนึงนะคะ จบสายกระเป๋า แล้วก็ตัดตรงเชือกเนี่ย เหลือไว้ทำพู่จะเอายาวขนาดไหนก็ได้นะคะ ทีนี้ไป ปลายเชือกเนี่ย ก็ทำพู่ นี่สัก2รอบนี่นะคะ นี่ก็จะได้พู่ประมาณนี้พอแล้วไม่ต้องเอาเยอะ เพราะว่ากระเป๋าเราใบติดนึง อันนี้ก็ดึงออกมาได้เลย แล้วเราก็เอาเชือก2เส้นนี้แหละมามัดพู่นะคะ ก็วางเส้นพู่ลงไปตรงกลาง กะเอาความยาวระหว่างตรงกลาง เสร็จแล้วก็มัด เวลามัดพันไหมไป3รอบนะคะ2 3มันจะได้ไม่หลุดนี่นะคะ แล้วก็ดึง แล้วก็มัดอีกทีนึง นี่เสร็จแล้วก็ เอาสีชมพูก็แล้วกัน จะได้หวานๆเหมือนกัน แล้วก็เอาสีชมพูวางลงข้างล่าง จับพู่ให้เรียบร้อยประมาณนี้ แล้วก็พันไหมไป3รอบเหมือนกันค่ะ เวลามัดนะถ้าอยากให้มันแน่นนะต้องพันไหมไป 2-3 รอบ มันจะได้ไม่ไหลย้อนกลับ นี่ ดึงตึงๆ แล้วเราก็มัด นี่อยู่เลยเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมัดโบมัดอะไรก็ได้เลย ถ้าขยันก็ถักดอกไม้มาติดก็ได้นะคะ มันแล้วแต่เราจะแต่งอะเนาะให้กระจุงกระจิ้มน่ารัก อันนี้ก็จะเหมาะกับเด็กเนาะ กัน ซื้อมือถือให้ลูกก็กันมือถือลูกหายก็ทำกระเป๋าให้เขาสะพายไว้เล่นเสร็จก็สะพายไว้มันจะได้ไม่หาย นี่เสร็จแล้วได้โบแล้ว คราวนี้ก็จะเย็บซิปนะคะทีนี้ถ้ามือใหม่ถ้ามันยากเกินไปจะถักเป็นฝาขึ้นสูงๆแล้วก็เอาลงมาปิดหรือว่าจะทำเป็นห่วงถักเป็นห่วงลงมาปิดก็ได้นะคะหรือจะทำฝาแคบๆแบบนี้ลงมาปิดก็ได้แต่ว่าถ้าเย็บซิป มันก็ไม่ยากนะป้าว่ามันก็ไม่ยากนะคะก็เนี่ยเอาเราจะมีซิปแบบนี้ใช่ไหมเราเอาซิปวางเข้าไปนะคะวางเข้าไป ให้ ตัวงานของเราอ่ะมันชิดกับซิปพอดีแบบนี้โชว์ซิปว่างั้นเถอะเริ่มจากตรงก้นก่อนตรงก้นเนี่ยเอาเข้าไปแล้วนี่ให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้ นี่ลักษณะแบบนี้ เราก็เย็บก้นชิดกับตรงมุมไว้ก่อนเลยนะคะ มันติดกับมุมกระเป๋าไว้ก่อนเลย เย็บกลับไปกลับมานะคะเดี๋ยวป้าจะหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะเพราะว่าช่วงเย็บมันจะยาวมันจะนาน เย็บให้มันติดให้ตรงมุมเนี่ยติดกับกระเป๋าไว้ก่อน ได้มาแล้วนะคะป้าก็เย็บสายไปด้วยเลยเพราะว่าสายเราก็ถักแค่โซ่ใช่ไหมป้าก็เลยเย็บให้มันยึดติดกันให้แข็งแรงไปด้วยเลยเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆสอยมานะคะ นี่เราก็จะเริ่มสอยดันซิปไปให้มันชิดๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชิดๆแล้วเราก็สอยลงไปให้มันติดซิปนิดนึงแล้วเราก็งัดเข็มขึ้นเลยนะคะ นี่แล้วก็ขยับหลักถัดไปเราก็แทงลงไปให้มันติดซิปนิดนึงแล้วเราก็งัดขึ้นเลยแบบนี้ขยับไปเรื่อยๆเย็บไม่ยากนะเราจะรู้สึกให้มันติดคือมันจะมีนิ้วเนี่ยนิ้วชี้ที่เราจับอยู่ข้างล่างอ่ะมันจะรู้สึกเหมือนเข็มชนนิ้วนิดนึงแล้วเราก็ดึงขึ้นเลยอย่าให้มันโผล่เยอะไงนี่ข้างหลังมันจะไม่โผล่นี่เห็นไหมคะไม่ค่อยมีโผล่เลยเหมือนสอยซ่อนได้นะสอยด้วยแล้วก็ซ่อนได้ไปด้วยเนี่ยพอมันติดข้างล่างปุ๊บเราก็งัดขึ้นเลยแบบนี้ ไหนดูซิอันนี้เห็นไหมก็ยังไม่เห็นอยู่นะเดี๋ยวแทงให้เห็นหน่อย <laughs> จริงๆมันต้องแทงให้ไม่เห็นละถูกแล้วแต่จะแทงให้เห็นหน่อยมันจะได้เห็นว่าเราแทงยังไง โอ้ยมันไม่เห็นว่ะนี่เห็นนิดนึงนะคะตรงนี้ ก็คือสอยแบบนี้แหละไปเรื่อยๆสอยมาจนสุดตรงนี้นะคะสุดข้างนี้พอสุดข้างนี้เสร็จก็สอยถอยหลังกลับมาสอยอีกรอบหนึ่งคือสอยให้มันโดนตรงนี้เมื่อกี้เราสอยด้านบนใช่ไหมสอยให้มันเป็นเส้นคู่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ